Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะครับ ตัวรถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก นี่นะครับ มาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึง สาม สูบ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี torque หนักบิดสะใจมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเร้าใจ ที่ใช้เงินออกรถวันนี้ ศูนย์ บาทครับผมฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่ายอันนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง Akrapovic แท้คาร์บอน ตัวนี้เสียงโหดดุดัน สวัสดีครับ ผมบีนะครับจากร้าน SaleBike Rama สองนะครับวันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านของเรานะครับและในส่วนของวันนี้ครับผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคัน ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับกับหนุ่มหล่อสามสูบตัวแรง จากเมืองผู้ดีอังกฤษคันนี้เลยครับ Triumph Street Triple หกเจ็ดห้า อาร์ นะครับตัวรถจดทะเบียนปี สองพันสิบหก สภาพนางฟ้ามือเดียวจัดเต็มพร้อมรอ ตัวนี้ได้ไปคุ้มค่ากันแน่นอนและที่สำคัญนะครับตัวรถยังมาพร้อมกับในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดที่ใช้เงินออกรถวันนี้เพียงแค่ศูนย์บาทเท่านั้นครับผมเราฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเงินดาวน์ค่าดำเนินการต่างๆตัวนี้นะครับไม่มีเรียกเก็บเพิ่มกันแน่นอนรายละเอียดรถคันนี้ของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาชมไปพร้อมๆกันเลยเริ่มต้นในส่วนของอันดับแรกเช่นเคยครับผมมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์ตัวรถวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับตัวนี้การันตีไมล์แท้ให้อีกเช่นเคยตัวรถนะครับเจ้าของมือเดียวดูแลอย่างดีนะครับเอกสารตัวรถมีมาให้ครบๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเล่มทะเบียนชุดโอนนะครับรวมถึงในส่วนของกุญแจแท้จากศูนย์ถึงสองดอกคู่มือการใช้งานและ book service ตัวรถมีมาให้ครบๆอีกเช่นกันมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวรถกันนิดนึงดีกว่าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึงสามสูบหกร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี torque หนักบิดสะใจสับเป็นโดดทุกเกียร์กันแน่นอนนะครับสภาพตัวรถคันนี้กันบ้างไม่ต้องพูดถึงครับรถมือเดียวผู้หญิงใช้ดูแลดีมากๆนะครับสีสันตัวรถสวยเดิมโรงงานทุกจุดได้ไปคันนี้คุ้มๆจบๆกันเลยเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะครับนอกจากสภาพตัวรถสวยแล้วในส่วนของยางหน้าและยางหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้ครับรถมาพร้อมกับยางหน้าหลังใหม่ของ Pirelli นะครับดอกยางเต็มๆได้ไปจบๆพร้อมลุยพร้อมออกทริปกันได้เลยไล่มาดูที่ชุดของแต่งตัวรถกันบ้างคันนี้ของแต่งไม่ต้องพูดถึงครับจัดเต็มไม่แพ้ใครเลยเช่นกันเริ่มต้นของแต่งชิ้นแรกในส่วนของตัวชุดชิลแต่งด้านหน้าก่อนเลยครับตัวรถให้มาเป็นชิลแต่งสีดำดุๆตัดเข้ากับสีสันของตัวรถได้ลงตัวชิลตรงรุ่นขายึดแข็งแรงเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถได้ดีมากๆไล่มานิดนึงครับในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ครับตัวนี้ให้มาเป็นก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งตรงรุ่นอีกเช่นกันนะครับสีดำหมุดแดงปรับระยะได้นะครับใช้งานได้ดี ตัวการจับถนัดมือไม่เจ็บมือ ในส่วนของตัวชุดกระจกมาพร้อมกับกระจกแต่งปลายแฮนด์ทรงกลมแบบวินเทจงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวเรนกระจกสีฟ้าตัดแสงใช้งานมองเห็นชัดเจนตัวนี้ไม่หลอกตาครับไล่มาดูในส่วนของตัวถังนิดนึงครับคันนี้นะครับเด่นๆนะครับโดดเด่นมากๆให้มาพร้อมกับชุดกระเป๋าติดถังน้ำมันแต่งตรงรุ่นใช้งานได้ดีนะครับจุของได้เยอะกันน้ำได้ด้วยมาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับในส่วนของตัวด้านหลังมาพร้อมกับชุดท้ายสั้นแต่งตรงรุ่นอีกเช่นกันนะครับตัวนี้เสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถตัวท้ายยึดแข็งแรงตรงรุ่นแต่ไม่สามารถพับเก็บได้นะครับมาดูในส่วนของตัวด้านหน้านิดนึงดีกว่าครับผมจะเป็นในส่วนของตัวชุดบังโคลนหน้าแต่งครับให้มาเป็นคาร์บอนผ้าแท้นะครับตัวนี้สวยๆใสๆตัดเข้ากับสีสันตัวรถได้ลงตัวมากๆมาดูในส่วนของไฮไลท์ตัวรถคันนี้ที่บอกได้เลยว่าภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดท่อแต่งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่ง Akrapovic แท้คาร์บอนตัวนี้เสียงโหดดุดันเดินคอออกใต้ล่างตรงรุ่นเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถตัวท่อนะครับผมโหดดุดันมากๆกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านมาชมกับการสตาร์ทรถฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์รวมถึงการ test ระบบไฟของตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทรถให้ฟังเสียงท่อกันก่อนเลยว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ
ตัวรถนะครับจบจบนะครับเอกลักษณ์นะครับชุดไฟหน้าตั๊กแตนไม่ซ้ำใคร ยางหน้าหลังใหม่จานดิสสวยโช้คหน้า upside ปั๊ม Nissin นะครับคู่ซ้ายขวาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องยนต์สดๆนะครับสมบูรณ์นะครับคันนี้ จบจบนะครับเสียงสไตล์ Triumph เป็นเอกลักษณ์มาฟังเสียงท่อกันบ้างว่าจะรั่นเร้าใจขนาดไหนขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับจบจบพร้อมกันเลยทีเดียวสีสันตัวรถสวยครับกันรอยแต่งให้มาครบนะครับด้านข้าง มาดูที่เรือนไมล์ตัวรถกันบ้างครับผมตัวนี้จบจบนะครับน้ำหนักเรือนไมล์ไม่มีโค้ดใดๆขึ้นโชว์ เอ บี เอส ไหลออกตัวดับตามปกติเลยทีเดียวมาดูในส่วนของระบบไฟครับ ตัวรถให้มาเป็นแต่นะครับผมแต่ลมดังๆไฟสูงใช้งานได้ครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้ครบไปวนดูรอบคันกันบ้างครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับตัวรถนะครับระบบไฟติดครบท้ายสั้นแต่งพร้อมไฟสองป้ายจัดให้เต็มไฟเลี้ยวแต่ง แอล อี ดี ตัวนี้ติดครบนะครับ ยางใหม่ครับ Pirelli สวยๆดอกเต็มพร้อมลุยโซ่เตอร์เหลืออีกเยอะ โช้คด้านหลังเป็นแบบซับแทงนะครับตัวนี้ตรงรุ่นจากโรงงานช่วงล่างดีมากๆครับมานิดนึงครับ จบๆนะครับการเบรกการคลัตช์แต่งใช้งานได้ดีมากๆครับตัวนี้จบๆข้างหน้านะครับ บังโคลนคาร์บอนจานที่สวยยางหน้าหลังเต็มอย่างที่บอกครับคันนี้ ได้ไปไม่มีผิดหวังครับตัวรถจบพร้อมออกทริปได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวสวิตช์ off run นะครับ ตัวนี้นะครับสวิตช์ off run ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ได้รับชมรีวิวตัวรถกันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านนะครับผมมาฟังในส่วนของราคาเปิดจำหน่ายตัวรถกันบ้างสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเราเปิดการขายในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้พี่ๆท่านใดที่ต้องการซื้อเงินสด ราคานี้ลดหลังไมค์ให้ได้อีกแบบจัดหนักจัดเต็ม และในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับผมอย่างที่บอกไว้เจ้าคันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเร้าใจ ที่ใช้เงินออกรถวันนี้ศูนย์บาทครับผมฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์ค่าดำเนินการฟรีให้หมดไม่มีเรียกเก็บเพิ่ม มาดูในส่วนของตารางการผ่อนกันบ้าง เริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนนะครับ ตัวนี้ผ่อนต่อเดือนเพียงงวดละ สี่พันเจ็ดร้อย กับอีก แปด บาทเท่านั้นนะครับ และในส่วนของ หกสิบ เดือน ตกเพียงงวดละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจทักมาสอบถามรายละเอียดตัวรถนะครับ รวมถึงรายละเอียดการออกรถได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน และเช่นเคย ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ติดตามไปด้วย ว่าคลิปหน้านะครับผมจะพามาชมกับรถรุ่นอะไร และยังมีโปรโมชั่นสุดเร้าใจอะไรมานำเสนอกันอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ